Good morning, my children. สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในหน่วยเรารักประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณ Krunee ก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงชาติไทย ชุดประจำชาติของไทยนะคะ แล้วก็ภาษาไทยที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายก็คืออาหารประจำชาติไทยนั่นเองนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักเพลงชาติไทยนะคะ ซึ่งเป็นเพลงประจำชาติของประเทศไทยนะคะ เด็กๆ คงเคยได้ยินเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอน 18 นาฬิกาตอน 6 โมงเย็นนะคะ เมื่อเด็กๆ ได้ยินเพลงชาติไทยนะคะ เด็กๆ ต้องปฏิบัติตนอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ ด้วยการยืนตรงและก็มือวางข้างลำตัวนิ่งๆ นะคะ เมื่อเพลงจบนะคะ เด็กๆ ก็จะโค้งคำนับหนึ่งทีด้วยนะคะ คุณ Krunee หวังว่าเด็กๆ ทุกๆ คนนะคะ คงปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ สำหรับชุดประจำชาติไทยนะคะ ก็จะมีชื่อเรียกว่าชุดไทยหรือชุดราชนิยมนะคะ ซึ่งผู้ชายนะคะจะนิยมนุ่งโจงกระเบน แล้วก็สวมเสื้อราชปะแตนนะคะ ผู้หญิงก็จะสวมผ้าถุงยาวนะคะ แล้วก็จะห่มสไบเฉียงนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มารู้จักกับภาษาที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการนะคะ และในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีภาษาถิ่นที่ใช้กันเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆ นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำทักทายนะคะ ก็จะใช้คำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ และสุดท้ายนะคะเราก็มารู้จักอาหารประจำชาติไทยกันดีกว่าค่ะ ซึ่งอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็เป็นอาหารประจำชาติได้แก่ ต้มยำกุ้งนะคะ ส้มตำ แล้วก็ผัดไทยค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยถูกปากมากเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทในวันนี้นะคะ คุณ Krunee ก็จะให้เด็กๆ เนี่ยบอกชื่ออาหารไทยที่เด็กๆ รู้จักมาคนละ 3 อย่างนะคะ โดยส่งคลิปสั้นๆ ส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะรอรับชมรับฟังนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ